เนี่ยเอาพันเวทนะโบ๊ะไอ้โบ๊ะไอ้โอ้ปลาป่าป่าป่าเอ๊ะวางเอาอยู่เฉยเฉยเฉยตีอะไรวะน่ะ
ใบพัด
เดี๋ยวพัดเด้อ
อีหนูใบพัด
ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอยู่แจม
เปอร์ gripper gripper ไป gripper ข้างกอง
โอ้โห
gripper ข้างกองนะเบ้
gripper gripper ใหญ่อ่ะ
ตัวแดงอ่ะ แผลนะแผลนะกูเดินออกมาก่อน ไปก่อนก็ได้
กัดอีหนูใบพัดครับ
ป่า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 เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับโอ้ดีมากลูกดีมาก
หมดแล้วนะ
ปล่อยเลยครับกดไปโปรแล้วครับ นี่
ผลงานเหยื่ออีหนูใบพัด
มีเกมเล่นอีกแล้ววันนี้ มาถ่ายกันเลย
นี่เป็นไงอีหนูไอพัด สวยไหม
เอาเดี๋ยวขอดูหน้าคนคนคนตกได้ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะก่อนนะก่อนเพราะมันย้อนแสง สวยไหมสวยไหมเดี๋ยว
ยอดครับทริปนี้เรา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
โดดแล้ว
เดี๋ยวดูคน
อ่าอ่าอ่า
คนคนตกคนตก
ขอดูหน้าผู้ตกได้หน่อยครับ
อ่าผู้ตกถือดีๆนะครับ เอาเอาเอาเนี่ยอันนี้ออกมาก่อนบาง
พี่พี่
เก้าอี้พับพับเก้าอี้ไปก่อนเนี่ย มันจะเกะกะตรงเก้าอี้นี่แหละ
ขอดูหน้าหน่อยครับ ขอดูหน้าหน่อย
จับดีๆจับดีๆจับแค่นี้อ่านั่นแหละโอเค
โอเคขอบคุณครับ
อย่าเพิ่ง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 นี่ครับ เบต้องใส่เบเบที่หลังเบต้องถ่ายอย่างนี้ลูก